ท้องกระตุกเป็นจังหวะแบบนี้ ลูกดิ้นหรือสะอึกคะแอดมิน แม่ท้องคนไหนอยากรู้ห้ามพลาดคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้ ใครกดแล้วขอให้ลูกในท้องดิ้นเก่งแข็งแรงนะคะ ลูกดิ้นกับลูกสะอึกต่างกันยังไง เชื่อว่าแม่ท้องคงจะเคยสงสัยแบบนี้ใช่ไหมคะ แยกไม่ออกว่าอาการกระตุกแบบนี้คืออะไร มีอันตรายไหม วันนี้แอดมินจึงมาอธิบายให้ฟัง ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ ลูกในท้องสะอึกรู้สึกยังไง เกิดจากสาเหตุอะไร ลูกในท้องสะอึกจะเกิดขึ้นตั้งแต่ 16 สัปดาห์ขึ้นไป เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้กับแม่ท้องทุกคน และเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาการที่สำคัญของทารกในครรภ์ เวลาที่ลูกในท้องสะอึก คุณแม่จะรู้สึกว่ามีการกระตุกสั้นๆ หลายๆ ครั้ง ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ลูกในท้องสะอึกนั้น เกิดขึ้นเนื่องจากประสาทส่วนกลางของทารกมีความสมบูรณ์ และระบบประสาทส่วนกลางนี้เองที่ทำให้ทารกในครรภ์มีความสามารถหายใจในน้ำคร่ำได้ ดังนั้นการสะอึกจึงเกิดจากการที่ของเหลวไหลเข้าและออกจากปอดของทารก ส่งผลให้กล้ามเนื้อกระบังลมมีการหดรัดตัวรวดเร็วนั่นเองค่ะ ลูกในท้องสะอึกอันตรายไหม การที่ลูกในท้องสะอึกนั้นถือเป็นอาการปกติที่เกิดขึ้นได้กับทารกในครรภ์ทุกคน ส่วนใหญ่แล้วจะไม่เป็นอันตรายอะไร อีกทั้งยังมีผลดีในแง่ของการควบคุมการเต้นของหัวใจของทารกในช่วงท้ายๆของการตั้งครรภ์ ทำให้การเต้นของหัวใจมีการเต้นที่เป็นจังหวะสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ แล้วลูกดิ้นรู้สึกยังไง แม่ท้องจะรู้สึกได้ว่าลูกดิ้น ก็ตอน 18-20 สัปดาห์ คุณแม่จะมีความรู้สึกเหมือนมีปลามาเตาะตุบๆอยู่ในท้อง บางคนก็บอกว่าเหมือนมีผีเสื้อกระพือปีกอยู่ในท้อง พร้อมกับอาการเจ็บจี๊ดเล็กๆบริเวณท้อง ลองไปสังเกตกันดูนะคะว่าลูกดิ้นรู้สึกยังไงกันแน่ ลูกในท้องสะอึกต่างจากลูกดิ้นยังไง การที่ลูกในท้องสะอึกไม่ถือว่าเป็นการดิ้นค่ะ แม้ว่าอาจจะดูเหมือนการดิ้นก็ตาม ซึ่งหากคุณแม่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของลูกในท้อง ในหลายๆจุด เช่น บริเวณท้องส่วนบน ส่วนล่าง หรือด้านข้าง และรู้สึกว่าลูกในท้องหยุดเคลื่อนไหวตอนที่คุณแม่ขยับเปลี่ยนท่าทาง นั่นก็อาจจะถือว่าเป็นการดิ้น ในขณะเดียวกัน หากคุณแม่นั่งนิ่งๆ อยู่กับที่ และมีความรู้สึกถึงการเคลื่อนไหว เป็นลักษณะของการกระตุกหรืออาการเกร็งเล็กน้อยที่ท้อง เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอกันที่จุดๆเดียว นั่นก็อาจหมายความว่าลูกในท้องของคุณกำลังสะอึกอยู่นั่นเองค่ะ ทีนี้ก็เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วใช่ไหมคะ ว่าลูกในท้องสะอึกหรือดิ้น เมื่อแยกออกแล้วก็อย่าลืมไปสังเกตบ่อยๆนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้สามารถบ่งบอกสุขภาพของทารกในครรภ์ได้นั่นเองค่ะ ถ้าคุณแม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง เช่น จู่ๆลูกในท้องก็กระตุกแรงขึ้น นานขึ้น หรือรู้สึกถึงความผิดปกติอื่นๆ ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจและไปพบแพทย์โดยเร็ว เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณของความผิดปกติ ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ได้นะคะ ทุกๆการเคลื่อนไหวต่างเต็มไปด้วยความรัก อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลาง และกดปุ่มกระดิ่ง รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย
สนใจติดต่อโฆษณาตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ